ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ ExploreU นะครับ ช่องที่คุณจะได้สำรวจโลกแห่งการเล่าเรื่อง ช่องที่จะพาคุณเดินทางผ่านเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความหมาย การเลือก และการสำรวจจิตใจของคุณ เตรียมตัวให้พร้อมและมาร่วมค้นหาความหมายของชีวิตและการสำรวจจิตใจไปพร้อมกันครับ ใน ExploreU ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่อง podcast ของเราอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะพาคุณผู้ฟังเนี่ยไปสำรวจคำถามชีวิตที่ชวนคิดครับ และบางทีก็ชวนให้ย้อนถามตัวเองอีกสักทีครับ วันนี้เรามีคำถามที่น่าจะโดนใจใครหลายคนเลย โดยเฉพาะน้องๆนักเรียนหรือว่านักศึกษาที่อยู่ในช่วงวัยที่จะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตนะครับ หรือแม้แต่คนที่จบไปนานแล้วก็เหมือนกัน แต่ยังย้อนมาคิดถึงวันเหล่านั้น นั่นก็คือ เรียนต่อเพื่ออนาคต หรือว่าหยุดพักเพื่อที่จะค้นหาตัวเอง จริงๆคำถามเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตอนที่เราเรียนจบนะครับ ในวันที่เราเรียนออกมาสักพักแล้ว แล้วเราออกมาทำงาน หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามนี้ผุดเข้ามาบ้าง ในบางครั้งบางคราวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถกกันถึงคำถามนี้กันดีกว่าว่าเรามีวิธีคิดแล้วก็มีวิธีตัดสินใจยังไงบ้าง ก็ลองฟังและก็ลองไปคิดพิจารณากันดูนะครับ มาถึงเซสชันแรกครับ เราต้องมาเกริ่นกันด้วยเรื่องของการนำปัญหาครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าเวลาที่เราเรียนจบม.ปลายหรือว่ามหาวิทยาลัยปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่คนรอบตัวของเรามักจะถามเลยก็คือจะเรียนต่อที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรต่อดี แต่ในหัวของเราเนี่ยอาจจะมีคำถามที่ต่างออกไปถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะหยุดพักล่ะ หรือว่าเราควรที่จะออกไปหาตัวตนก่อนหรือเปล่า มันเหมือนเป็นโปรแกรมที่เราจะต้องตั้งมาให้เนาะ ว่าเราจะต้องก้าวเดินต่อไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้หยุดคิด หรือว่าเราควรที่จะเดินทางไปถึงเส้นทางที่เราควรจะเดินจริงๆเพื่อค้นหา แต่ถ้าเกิดเราหยุดพักก็กลัวจะหลุดวงโคจรไป แล้วถ้าเกิดลุยต่อไปเลยจะไหวไหม เอาจริงๆมันก็เป็นคำถามที่น่ากลัวทั้งสองทางถูกไหมครับ อันนี้แหละครับที่หลายๆคนเนี่ยกำลังจะเผชิญหน้ากันอยู่ ซึ่งจากประสบการณ์ของคนอื่นๆหลายๆคนนะครับที่ได้มีการพูดคุยและก็ได้การแลกเปลี่ยนกันมาเนี่ย มีเพื่อนของผมคนนึงครับ เธอเป็นคนที่แบบเรียนเก่งมาก เกรดเฉลี่ยสวยเลย แถมได้ทุนไปเรียนต่อโทที่ต่างประเทศ ทุกอย่างดู perfect ไปหมดครับ แต่เธอกลับบอกกับผมว่า ฉันเนี่ยไม่ค่อยจะรู้สึกแน่ใจเลยครับว่าเขาเนี่ยอยากจะเรียนต่อจริงๆหรือเปล่า หรือแค่ทำตามความคาดหวังของคนอื่น ในที่สุดครับ เธอก็ตัดสินใจหยุดพัก 1 ปีเต็ม เพื่อไปทำงานอาสาสมัครที่ต่างจังหวัด ไปใช้ชีวิตแบบ low profile ครับ แบบ slow life แบบที่ทุกคนต้องการ ทั้งที่เธอเนี่ยก็มีโอกาสที่ดีๆรออยู่ แต่เธอกลับบอกว่ามันคือปีที่ทำให้เขาเนี่ยเจอคำตอบว่า เขาอยากเป็นนักจิตวิทยาไม่ใช่นักบริหารครับ ในขณะเดียวกันมีอีกคนที่ผมรู้จักครับ เขาตัดสินใจเรียนต่อทันที เพราะคิดว่าโอกาสแบบนี้เนี่ยมาแล้ว อย่าปล่อยให้หลุดมือไป เขาทุ่มเทกับการเรียนอย่างหนักครับ และเขาก็สามารถได้งานที่ใฝ่ฝันทันทีหลังจากเรียนจบนั่นเองครับ หลังจากคุณผู้ฟังได้ฟังจากตัวอย่างทั้งสองคนไปแล้วนะครับ เรามาดูข้อดีข้อเสียกันบ้างดีกว่า ว่าถ้าเกิดเราคิดที่จะไปด้านซ้าย หรือเราคิดที่จะไปด้านขวาเนี่ย มันมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ฟังเลือกที่จะเรียนต่อทันทีเนี่ย ผมก็จะสโคปข้อดีมาให้ประมาณนี้เนาะ ก็คือ 1 เลยนะครับ เรื่องโมเมนตัมของชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกจะหยุดชะงักอะไร ข้อที่2เนี่ยเพิ่มโอกาสในการได้งานที่เร็วขึ้นครับ ข้อที่ 3 สังคมอาจมองว่าเดินตามเส้นทางปกติ ซึ่งมันก็เป็นเส้นทางที่ปลอดภัยที่คนส่วนใหญ่มักจะเลือกเดินนะครับ มาดูข้อเสียกันบ้างครับ ถ้าเกิดคุณผู้ฟังเลือกที่จะเรียนต่อทันทีนะฮะ อาจจะไม่ได้มีเวลาที่ตั้งคำถามกับตัวเองครับว่า จริงๆแล้วนี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆไหม หรือข้อที่2ก็คือ เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าสะสมจากการเรียนต่อเนื่องครับ จนทำให้ ย้อนกลับไปที่ข้อแรกก็คือ เราก็ไม่ได้มีเวลาตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่เราเรียนมาแล้วเราชอบมันจริงๆไหม เรามีความสุขกับการทำมันจริงๆหรือเปล่า มาดู ถ้าเกิดคุณผู้ฟังเลือกข้อที่หยุดพักนะครับ ข้อดีเนี่ยก็คือ คุณผู้ฟังมีเวลาได้ค้นหาตัวเองได้รู้จักตัวเองมากขึ้น มีโอกาสได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆ เช่น การเดินทาง การทำงาน หรือว่าการเป็นอาสาสมัครในการทำสิ่งต่างๆนั่นเองครับ มาดูข้อเสียกันบ้างครับ สังคมอาจจะตั้งคำถามกับคุณผู้ฟังได้ว่า แล้วที่ผ่านมาจะเสียเวลาไปทำไมล่ะ แต่ถ้าเกิดเรารับมือกับแรงกดดันทางสังคมตรงนี้ได้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีอีกข้อหนึ่งก็ได้นะครับ และข้อเสียข้อที่3ครับ โอกาสอาจจะเปลี่ยนไปครับ เพราะว่าทุกอย่างในชีวิตมันไม่ได้เคยที่จะหยุดรอเราถูกไหมครับ โอกาสมันมาแล้วมันก็ไปแล้วเช่นเดียวกันครับ เรามาดูเรื่องของหลักการในการตัดสินใจกันบ้างดีกว่า เผื่อคุณผู้ฟังฟังแล้วนำไปตัดสินใจหรือว่าพิจารณาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราจะเลือกอะไรดี ผมคิดว่า มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายชีวิตของคุณนะครับ ถ้าเกิดคุณชัดเจนแล้วว่าอยากจะทำอะไร การเรียนต่ออาจจะเป็นคำตอบ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ายังไม่รู้ที่จะไปทางไหนเนี่ย การหยุดพักอาจจะเป็นพื้นที่ที่ทำให้คุณได้ตั้งคำถามสำคัญสำคัญกับตัวเองดูครับ อย่าลืมครับว่าการหยุดพักเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องหยุดนิ่งเนาะ แต่คือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ในแบบที่อื่นๆนอกห้องเรียนมากขึ้น การทำงานพาร์ทไทม์ การเดินทาง การอ่านหนังสือ หรือแม้แต่การอยู่กับตัวเองอยู่เฉยๆ ก็เป็นการเรียนรู้เหมือนกันทั้งนั้น ลองนึกภาพตัวเองในอีก 5 ปีข้างหน้าดูนะครับ คุณอยากเห็นตัวเองเป็นอย่างไร อยากลองคิดย้อนกลับมาว่าทางเลือกที่ช่วยพาคุณไปใกล้เป้าหมายนั้นมากที่สุด พอสุดท้ายแล้ว การตัดสินใจที่ดีที่สุด คือการตัดสินใจที่มาจากการรู้จักตัวเองนั่นเองครับ มาถึง session ที่ 5 ครับ เราจะจัดการกับความกดดันจากสังคมได้อย่างไรบ้าง ในยุคนี้นะครับ คุณผู้ฟัง เรามักเห็นความสำเร็จของคนอื่นเต็มโซเชียลมีเดียถูกไหมครับ ทุกคนดูมีเป้าหมายดูมีความก้าวหน้า แล้วเราล่ะ ทำไมตัวเราเองยังรู้สึกหลงทางอยู่บ้าง ความกดดันเหล่านี้ครับ คือสิ่งที่หลายคนจะต้องเผชิญ แต่จำไว้ว่าชีวิตของเราในแต่ละคนมันไม่ได้เหมือนกันเลยครับ อย่าให้สิ่งที่คนอื่นโพสต์มากดดันคุณจนลืมฟังเสียงของตัวเองนะครับ คำถามสำคัญที่ผมอยากจะฝากไว้นั่นก็คือ เรากำลังตัดสินใจเพื่อใครอยู่ ถ้าคำตอบคือเพื่อทำให้พ่อแม่ภูมิใจ หรือเพื่อให้คนอื่นมองว่าเราเก่ง ลองถามตัวเองอีกครั้งครับว่า คุณจะอยู่กับการตัดสินใจนั้นได้ไหมในระยะยาว มาถึง session ที่ 6 แล้วนะครับ แรงบันดาลใจจากคนที่เลือกทั้งสองทางครับ มีนักเขียนชื่อดังคนหนึ่งครับ เคยกล่าวไว้ว่า ผมตัดสินใจหยุดพักเพื่อเดินทางรอบโลก และมันเป็นช่วงเวลาที่ผมได้ไอเดียสำหรับเขียนหนังสือที่ดีที่สุดในชีวิต ในขณะที่อีกคนครับ ที่เป็นนักธุรกิจบอกว่า การเลือกเรียนต่อทันทีเนี่ยทำให้ผมได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดงาน และทำให้ผมสร้างธุรกิจของตัวเองได้ไวยิ่งขึ้น การเลือกทั้งสองทางเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูก อยู่ที่ว่าเราพร้อมรับผลลัพธ์ของมันหรือไม่ หรือใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เลือกมาได้เต็มที่หรือเปล่านั่นเองครับ และมาถึง session สุดท้ายครับ session ที่ 7 เป็นข้อสรุปและก็ฝากแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังไว้นะครับ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเลือกข้ออะไร ขอให้มันเป็นการตัดสินใจที่คุณเนี่ยรู้สึกสบายใจที่สุด ชีวิตมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จหรอกครับ ไม่มีถูก ไม่มีผิด มีแค่สิ่งที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าเกิดเลือกแล้วพลาด ก็แค่เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง การตัดสินใจครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย แต่ทุกครั้งที่คุณเลือก ผมขอให้มันทำให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้น สุดท้ายนี้ครับ ถ้าเกิดคุณกำลังอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างอยู่ ขอให้คุณกล้าฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วก็เดินทางไปในสิ่งที่คุณเชื่อมั่น เราเชื่อว่าคุณจะค้นพบคำตอบที่ดีที่สุดในแบบของตัวคุณเองครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังมากนะครับที่รับฟัง podcast ในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าเกิดคุณผู้ฟังชอบตอนนี้แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆ หรือว่าใครที่กำลังเผชิญหน้ากับคำถามแบบนี้อยู่นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ